มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ มาทำเป็นเพื่อนแม่กาวหน่อยนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันนี้สภาพอากาศก็ ฝนปล่อยๆทั้งวันเลยนะคะ มาค่ะ ใครพอมีเวลามาค่ะวอร์มร่างกายกันเลยค่ะ ขออนุญาตเปิดเพลงนะคะ ไปค่ะหมุนคอค่ะ น้องลิลลี่นอนเล่นนะคะ น้องลียาก็ทานมื้อเช้าอยู่ข้างค่ะ นะคะ วางแขนขึ้นลงค่ะ มาค่ะ ใครพอมีเวลานะคะแม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะเนาะ ทำไปด้วยกันค่ะ บิดเอวค่ะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะวันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้ ขยับร่างกายพอได้เบิร์นไขมันนะคะกอดค่ะ สามท่าสามเซตแบบไม่กระโดดเหมือนเดิมค่ะท่าเดิมๆของแม่กาละค่ะทำวนไปค่ะไปค่ะท่าที่หนึ่งก็เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะไปค่ะ20 ครั้ง20 ครั้งขึ้นนะคะ ไปค่ะ ท่าสองค่ะแบบนี้นะคะไปค่ะ แม่กาวก็ไม่ได้นับนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ไปค่ะเปลี่ยนท่าค่ะ ยกสลับไปมาค่ะ ค่อยทำไปค่ะตามจังหวะของตัวเองค่ะ สามท่านะคะ แบบไม่กระโดดนะคะท่าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ กำลังใจแม่กาว สองข้างเลยค่ะ ไปค่ะ น้องลิลลี่วันนี้ครบ4 เดือนแล้วนะคะ น้อง4 เดือนแล้วค่ะน้องตัวเล็กค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ตัวเล็กมากเลยค่ะ ส่วนน้องลียา2 ปีค่ะ น้อง2 ปีค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ น้องจะออกด้วยใช่ไหมคะ น้องลิลลี่จะออกกำลังกายเป็นเพื่อนแม่ใช่ไหม ใช่ไหม เป็นเพื่อนแม่ใช่ไหมคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้ขยับร่างกายพอได้เบิร์นไขมันออกมานะคะเนาะ มาค่ะใครว่างมาทำเป็นเพื่อนแม่กาวนะคะ ทำไปด้วยกันค่ะ ไปค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ทำด้วยใช่ไหมคะ น้องลิลลี่ทำด้วยใช่ไหมคะ น้องลียาก็กินไปด้วยบ่นไปด้วยใช่ไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ 3 ท่า 3 เซตนะคะ ท่าไม่ยากจนเกินไป แล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปค่ะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ